ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเจี๊ยบกะขอแสดงความดีใจกับพี่น้อง บ่ว่าทางเพจแล้วกะยูทูบเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ท่านปู่องค์ดำนาคราชของเฮาเนาะค่ะ กะให้แตกทั้งบนและล่างเนาะค่ะ ผู้ใดบ่เชื่อกะสามารถย้อนไปเบิ่งในคลิปยูทูบได้เนาะค่ะ กะสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ติดตามเนาะค่ะ งวดต่อไปเจี๊ยบจะให้ช้าแน่เนาะค่ะ ผู้ใดอยากได้กะกดติดตามไว้เด้อพี่น้อง เพราะว่าการแจ้งเตือนมันจะขึ้นเฉพาะคนที่ติดตามเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือหลักฐานเนาะค่ะพี่น้อง คลิปจั่งใดล่ะ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือคลิปหลักฐานเนาะค่ะ ยูทูบสามารถเข้าไปเบิ่งได้เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดบ่เชื่อ บางเทื่อเจี๊ยบก็อาจสิให้งวดที่จะถึงนี่เป็นงวดสุดท้าย แล้วก็เจี๊ยบก็สิขอเวลาพักแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ เพื่อจะเดินสายทำบุญ แล้วก็ปฏิบัติธรรมสร้างทานบารมีเนาะค่ะพี่น้อง กดติดตามไว้เลยเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากได้จริงๆ เนาะ บางคนคอมเมนต์มาว่างวดนี้บ่เข้าดอกเนาะ แต่กะเสียใจนำเด้อค่ะ ผู้ใดคอมเมนต์มาว่างวดนี้หวยบ่เข้าเนาะค่ะพี่น้อง ด้วยบารมีท่านปู่องค์ดำนาคราช เป็นตระกูลกัณหาโคตมะเนาะค่ะ ตระกูลสีดำเนาะค่ะ ที่เจี๊ยบนับถือสูงสุดเนาะค่ะ ก็คือปู่องค์ดำของเฮา งวดนี้ปู่ให้แตกบนล่างแล้วก็สามตัวด้วยเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับเลขปู่ยัสมันนาคราชกะ 90 เนาะค่ะ ที่เจี๊ยบซุ่มให้พี่ให้น้องเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดมีโชคมีลาภแล้วก็อย่าลืมเอาเงินไปให้พ่อให้แม่ก่อนเนาะค่ะ อันดับแรก แล้วก็แบ่งไปทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อ ทำบุญแล้วก็ทำทานนำเด้อพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ใดเนาะค่ะ ที่เจี๊ยบเคยเว้าไว้ว่า หลังหวยออกเนาะค่ะ งวดนี้เนาะค่ะ แตกทั้งบนและล่าง หลังหวยออกเจี๊ยบจะมาสวดมนต์เป็นเวลา 9 มื้อ 9 คืน แล้วก็แผ่เมตตาเนาะค่ะ เฮาจะสวดคาถามหาจักรพรรดิ 9 มื้อ แล้วก็ 9 จบเนาะค่ะพี่น้อง กะสำหรับพี่น้องผู้ใดที่พร้อมกะให้พิมพ์คำว่าพร้อมเนาะค่ะ ในการสวดมนต์ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ติดตามเจี๊ยบก็น่าสิฮู้ว่าเจี๊ยบเป็นคนที่เว้าตรงเนาะค่ะ กายะวาจาจิตตังเนาะค่ะ ที่เจี๊ยบกล่าวบูชาปู่นาคราช แม่ย่านาคราชเนาะค่ะพี่น้อง กายะวาจาจิตตัง วาจาจิตตังนี่ต้องรักษาสัจจะเป็นที่หนึ่งเนาะพี่น้อง ผู้ใดที่เขาอยากถืกเลขหรือว่ามีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้อง สัจจะเนาะค่ะ อันดับแรกเลยลูกหลานนาคราช ถ้าผู้ใดรักษาสัจจะได้ ผู้นั้นก็สิมีคนเชื่อถือเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็วาจาอิหยังที่เฮาเอ่ยออกไปก็สิมีน้ำหนัก หรือว่ามีอำนาจเนาะค่ะพี่น้อง การที่เฮารักษาวาจาหรือว่าคำเว้าของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดที่มาติดตามคลิปเจี๊ยบใหม่ๆ เนาะค่ะ มาคอมเมนต์ว่า ถ้าแม่นขนาดนั้น คือบ่ไปตั้งสำนักเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบอยากบอกว่า เจี๊ยบเป็นคนปกติคือคนอื่นเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้มักร่างทรง หรือว่าบ่ได้เป็นร่างทรงอีหยังเนาะค่ะ เจี๊ยบเป็นคนมักทำบุญทำทานเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบกะมีอาชีพเนาะค่ะ ก็เป็นพนักงานบริษัทธรรมดานี่เนาะค่ะพี่น้อง ก็เป็นพนักงานตอกตอยหาเช้ากินค่ำ เจี๊ยบก็อาจสิพิเศษแหน่ ตรงที่ว่าเจี๊ยบเป็นคนมีโชคมีลาภแหน่เนาะค่ะ ก่อนที่เจี๊ยบจะมีโชคมีลาภ เจี๊ยบก็ต้องทำบุญแล้วก็ปฏิบัติ สร้างฐานบารมีมาในระดับหนึ่งเนาะค่ะ บ่แม่นว่าเฮาสิมาให้หวยพี่น้องเข้าได้จั่งใดเนาะพี่น้อง เจี๊ยบให้หวยมา สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ติดตามก็น่าสิฮู้ ให้มา 14 งวดพี่น้อง งวดนี้เป็นงวดที่ 14 เนาะ เข้า 12 งวดยาวไป หลุดงวดที่ 13 และงวดที่ 14 งวดนี้เข้าบนล่างเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่ 12 ก็เข้าบนล่าง งวดที่ 14 ก็เข้าบนล่าง เพียงแค่เว้นงวดที่ 13 ไว้เนาะค่ะ ที่มันบ่เข้าพี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามก็ฮู้ดีอยู่แล้วเนาะ สำหรับคอมเมนต์ที่ว่า อยากให้ข้อยไปตั้งสำนักอะ บ่มีทางค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบบ่มักเกี่ยวกับร่างทรงอยู่แล้ว เวลาไปทำบุญทำทานเนาะค่ะพี่น้อง เห็นร่างทรงแบบ ก็อันนี้ความเชื่อของเขาเนาะ เห็นร่างทรงเลื้อยว่าปู่นาคราชมาแฝงร่างเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ข้อยเว้าในฐานะของข้อยเนาะ ปู่นาคราชเพิ่นเป็นองค์เทพเทวาเนาะค่ะ เพิ่นอยู่สูงแฮงเนาะค่ะ โดยเฉพาะปู่องค์ดำนาคราชเนาะค่ะ ท่านปู่เป็นเทพเนาะค่ะ บ่แม่นแบบผีสางหรืออิหยังเนาะค่ะ พอสิได้มาสิงสู่คน เป็นกายที่ละเอียดเนาะค่ะพี่น้อง คนเฮาบ่สามารถมองได้ด้วยตาเปล่าเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เว้าในนามลูกหลานปู่นาคราช ปู่องค์ดำเนาะค่ะ เจี๊ยบเชื่อว่าเจี๊ยบเป็นลูกหลานปู่นาคราชอย่างแน่นอนเนาะค่ะ โดยเฉพาะปู่องค์ดำนาคราช เจี๊ยบนับถือปู่ภุชงค์นาคราช แล้วก็ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราเนาะค่ะ ที่เจี๊ยบนับถือแฮงเนาะค่ะ ก็คือปู่องค์ดำแสนสิริจันทราเนาะค่ะ เป็นนาคเฝ้าสมบัติเนาะค่ะ นาคสีดำ นาคสมบัติเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับลูกหลานพี่น้องสายบุญหรือว่าสายญาณนาคราช ย่อมฮู้ดีเนาะค่ะ แต่ละตระกูลเพิ่นก็สิมีเอกลักษณ์ สิมีแบบความบารมีแต่ละองค์เพิ่นก็สิบ่เท่าๆ กันเนาะค่ะ ถ้าเว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยเนาะค่ะ บารมีหรือว่าพลังอำนาจก็สิไปในคนละทิศละทางเนาะค่ะพี่น้อง นาคราชทั้งสี่ตระกูลเนาะ ผู้ใดเป็นลูกหลานก็ย่อมฮู้ดีเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่มักเกี่ยวกับเรื่องราวของพญานาคราช ท่านจงเชื่อไว้ว่าท่านนั่นล่ะค่ะ คือลูกหลานผู้หนึ่งของท่านปู่แล้วก็แม่ย่านาคราชเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบอยากบอกท่านว่า คนที่จะให้หวย 14 งวด เข้า 13 งวด มันเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ พี่น้องเป็นพยานเด้อ งวดนี้เข้าบนล่าง งวดที่ 14 งวดที่ 15 ที่จะถึง เจี๊ยบอาจจะให้เป็นงวดสุดท้าย แล้วเจี๊ยบก็สิขอพัก ถ้าอยากได้จริงๆ ให้กดติดตามไว้ เพราะว่าถ้าพี่น้องบ่กดติดตาม พี่น้อง การสมมุติว่าเจี๊ยบให้หวย เจี๊ยบจะให้ใกล้ๆ หรือว่ามื้อหวยออกเลยเนาะค่ะ งวดนี้ ถ้าบ่กดติดตามพี่น้องก็อาจสิพลาดเลขปู่องค์ดำ เจี๊ยบจะจุดครั้งเดียว ก็คือมื้อที่เจี๊ยบไปทำบุญ เจี๊ยบทำบุญเสร็จปุ๊บ เจี๊ยบก็จะ สำหรับพี่น้องผู้ใดติดตามแต่แรกก็น่าสิฮู้เนาะค่ะ เจี๊ยบทำบุญเสร็จปุ๊บ เจี๊ยบก็สิพาพี่พาน้องเนาะค่ะ จุดธูป 36 ดอก เพื่อเบิกทรัพย์ เปิดทรัพย์ เปิดดวง เปิดอิหยังต่างๆ เนาะค่ะ ให้สิ่งดีๆ หรือว่าเงินทองไหลมาเทมาเข้ามาหาตัวเฮา เดี๋ยวเฮาไปตั้งจิตอธิษฐานคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะ ตั้งจิตพร้อมๆ กัน หลังจากที่เฮาจุดธูปเนาะค่ะ เปิดดวงเปิดทรัพย์แล้ว เฮาก็สิไปจุดธูปขอโชคขอลาภกับท่านปู่องค์ดำนาคราชของเฮาเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่คอมเมนต์มาว่าเจี๊ยบผีบ้าเนาะค่ะ พี่น้อง บ่เป็นหยังค่ะ ผีบ้าผู้นี้ให้หวยมา 13 งวดเนาะค่ะพี่น้อง ให้ 14 งวด เข้า 13 งวด เจ้าคิดเอาก็แล้วกัน ว่าเขาต้องมีพื้นฐานจิตใจหรือว่าฐานบุญบารมีเขาประมาณใดเนาะพี่น้อง อยากบอกว่าเจี๊ยบก็บ่ได้ร่ำได้รวยอิหยัง การที่เจี๊ยบมาให้หวย เจี๊ยบก็แค่แบ่งปันเนาะค่ะ อยากให้พี่น้องมีโชคมีลาภ งานประจำพี่น้องก็เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานประจำ แล้วก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ทำบุญเนาะค่ะ เพื่อปรับฐาน ปรับดวงของเฮาเนาะค่ะ ให้มีบารมีเนาะค่ะ เฮาเกิดบารมีแล้ววาสนาก็สิตามมา คิดหยังเฮาก็สิได้สมมุ่งมาดดังใจหมาย แล้วก็ได้อย่างรวดเร็วทันใจ เจี๊ยบเว้าเสมอเนาะ อันนี้แค่มาแบ่งปันเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้มาอวดโอ้ว่าเจ้าของมีบารมีหรือว่าอิหยัง เจี๊ยบก็เป็นเพื่อนมนุษย์ผู้หนึ่งเนาะ ที่อยากเป็นสะพานบุญ อยากเป็นสะพานบุญให้พี่น้องทุกๆ คนมาทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง มาหันหน้าเข้ามาปฏิบัติธรรม มาทำบุญแค่นั้นล่ะค่ะ เจี๊ยบบ่เคยหวังอิหยัง ให้หวยเจี๊ยบก็ให้ฟรีเนาะค่ะพี่น้อง บ่เคยแบบเฮ็ดหวยซองหรือว่าคิดเงิน ผู้ใดติดตามตั้งแต่แรกย่อมรู้ว่าเจี๊ยบเป็นคนจั่งใดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็อาจสิเว้าเร็วแหน่เนาะ บางคนคอมเมนต์มาว่าเป็นหยังเจี๊ยบคือเว้าเร็ว อันนี้ก็ลดเลเวลลงมาแล้วเนาะพี่น้อง เว้าช้าลงมาแหน่ละ ดมยาแป๊บหนึ่งพี่น้อง เว้าเร็วโพด ก็สิพยายามลดการเว้าเร็วเนาะ เจี๊ยบเป็นคนที่แบบเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดเร็ว เว้าก็เว้าเร็วเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนั้นล่ะ นิสัยเจี๊ยบคือเฮ็ดหยังก็ต้องรวดเร็วทันใจเนาะค่ะพี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ผู้ใดพี่น้องที่อยากได้หวยจริงๆ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญเนาะค่ะ เพื่อญาติธรรมผู้อื่นเพิ่นมาเห็นคลิปเจี๊ยบ เพิ่นก็สิได้มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะ เฮ็ดงานประจำ แล้วก็แถมถืกหวยนำ เจี๊ยบว่ามันเป็นอิหยังที่ฟิน แล้วก็ดีมากๆ เนาะค่ะ ดีต่อจิตใจเนาะ ถ้าเว้าเป็นภาษามนุษย์คู่มื้อนี้เนาะ ก็อยากให้พี่น้อง สำหรับผู้ใดที่กำลังท้อเนาะค่ะพี่น้อง อย่าเพิ่งไปท้อ มาเจอกันกับเจี๊ยบ ก็ถือว่าเฮามีบุญสัมพันธ์เนาะค่ะ บ่ว่าสิเจอเจี๊ยบทางออนไลน์ก็ซ่างเนาะค่ะพี่น้อง บุญกุศลใดที่ได้เฮ็ดมามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง เช่นเก่าเช่นเดิมค่ะ สาธุ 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 ก็ขออำนวยอวยชัยอวยพรให้พี่น้องทุกคนเนาะค่ะ เบิดจากความทุกข์ มีหนทาง มีแสงสว่างในการดำรงชีวิตเนาะค่ะ ให้ไปในทางที่ถูกที่ควร แล้วก็อยู่ในศีล อยู่ในธรรมเนาะค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะศีลข้อ 3 เนาะ ผู้ใดละ ศีลข้อ 5 ในบรรดาศีลข้อ 5 เข้าเรื่องเลยเนาะพี่น้อง มีเอฟซีเพิ่นถามว่า ในบรรดาศีลข้อ 5 ศีลข้อใดที่จะเฮ็ดให้ดวงเฮาตกต่ำที่สุดเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือศีลข้อ 3 เนาะค่ะ กาเมเนาะค่ะพี่น้อง อย่าผิดลูกผิดเมียคนอื่นเด้อ มันเฮ็ดให้ชีวิตเฮาตกต่ำอย่างร้ายแรงเนาะ ทำบุญเก้าวัด 10 วัด ทำบุญหดน้ำมนต์กะบ่สามารถลบล้างกรรมนี้ เพราะว่ากรรมนี้มันเป็นกรรมเผ่าพันธุ์ กรรมแบบ สมมุติว่าเฮาเฮ็ดกรรมกับผู้นี้เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮามีลูกเต้าเนาะค่ะพี่น้อง มันก็สิเป็นกรรมเผ่าพันธุ์ตกไปยังลูกเฮาเนาะพี่น้อง กรรมศีลข้อ 3 มันบ่ได้ธรรมดา มันดึงดวง แล้วก็ฉุดแบบชีวิตเฮาตกต่ำอย่างแน่นอนพี่น้อง รักษาศีลห้าค่ะ เฮาเป็นมนุษย์ปกติเนาะค่ะ รักษาแค่ศีลห้ากะถือว่าเก่งละเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีอีก เดี๋ยวเจี๊ยบอันนี้ก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งพี่น้อง เบิ่งคอมเมนต์ ก็มีอีกคอมเมนต์เนาะค่ะว่า ต้องให้ถูกหวยก่อนจั่งสิทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือเว้าแค่เป็นแนวทางให้ได้คิดเนาะค่ะพี่น้อง คนเฮาอย่าคิดว่าถูกหวยก่อนจั่งสิทำบุญ ถ้าพี่น้องว่าแบบนั้นพี่น้องก็รอไปก่อนเนาะค่ะ ก็คือสิถูกอยู่ดอกเนาะ เจี๊ยบคิดว่า คนเฮา เจี๊ยบเว้าเสมอว่าการที่เฮาจะมีบุญ เฮาก็ต้อง ขออภัยค่ะ เฮาก็ต้องสร้างเองเนาะค่ะพี่น้อง สร้างด้วยตัวตนของเฮา บ่มีไผสร้างแทนเฮาได้เนาะค่ะพี่น้อง บุญบ่มี สิเอาอยู่ไสล่ะมาถืกเลข คนที่เขาถืกเลขคือคนที่เขามีบุญ พอเฮามีบุญแล้ว การที่เฮาจะไปขอโชคลาภอยู่หม่องใดก็ซ่างเนาะ ไปตั้งจิตอธิษฐานอยู่หม่องใดก็ซ่างเนาะพี่น้อง คนที่มีบุญองค์เทพเทวาเพิ่นแนมเห็น เจ้าปู่เจ้าย่านาคานาคี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นแนมเห็นว่าผู้นี้เป็นคนดี แล้วก็มีบุญ เพิ่นก็สิคอยประทานพรอันประเสริฐ คอยประทานโชคลาภให้เนาะค่ะพี่น้อง คนที่คิดชั่วเฮ็ดชั่วกับผู้อื่นเนาะค่ะพี่น้อง คิดบ่ว่าเพิ่นจะประทานให้บ่คนแบบนี้ อันนี้ก็แค่ฝากไปคิดเนาะค่ะ ว่าอยากให้พี่น้องบ่ต้องรอให้ถูกหวยดอกค่ะ ทำบุญก่อนก็ได้ การที่เฮาทำบุญ เฮาบ่มีทรัพย์สมบัติ ก็สามารถใช้แฮงกายเฮาเนาะค่ะ ในการล้างห้องน้ำก็ดี กวาดวัดก็ดี อิหยังต่างๆ ที่ซอยงานวัดได้ก็ยิ่งเป็นบุญอันประเสริฐ ยิ่งเป็นมหาบุญมหากุศลเนาะค่ะพี่น้อง การที่เฮาซอยวัดทำงาน หรือว่าทำความสะอาดวัดล้างโบสถ์ต่างๆ เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือสำหรับพี่น้องผู้ใดว่าบ่มีเงิน บ่สามารถไปทำบุญได้เนาะค่ะ การทำบุญบ่เพียงใช้แค่น้ำเงินเนาะค่ะ ใช้กำลังร่างกายก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไป สำหรับพี่น้องผู้ใดว่าง บ่มีเงินหรือว่าว่าง บ่สามารถ ขออภัยค่ะ สมมติว่าพี่น้องผู้ใดว่าบ่มีเงินเนาะค่ะ ก็มาตัดหญ้าซอยเจี๊ยบเด้อค่ะ อยู่วัด ตอนนี้ทางวัดก็หญ้ารกแฮงเนาะค่ะพี่น้อง ก็มาล้างห้องน้ำ ตัดหญ้าอยู่วัด มาสัมผัสกับบรรยากาศอยู่วัด แล้วก็มาเบิ่งบารมีปู่องค์ดำไปพร้อมๆ กันกับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง ท่านปู่บ่ได้ขึ้นเป็นรูปปั้นหรือว่าอิหยังเนาะค่ะ การที่จะขึ้นท่านปู่องค์ดำนาคราชเนาะค่ะ อันนี้ความเชื่อของเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง อยู่เขาชมพู่ เจี๊ยบจะขึ้นด้วยโตเจี๊ยบเองเนาะค่ะพี่น้อง ปั้นองค์ปู่เจี๊ยบกะสิปั้น เพราะว่าตอนนี้เจี๊ยบก็อยากไปรำถวายปู่ แต่ว่าเจี๊ยบเจ็บข้อมือมานี่ประมาณ 5-6 เดือนแล้วเนาะพี่น้อง มันยังบ่ทันหาย อันนี้ข้อมือเจี๊ยบ เจ็บอยู่ประมาณ 5-6 เดือน เจี๊ยบไปมื่นตอนขึ้นเขาเนาะค่ะ ไปบวงสรวง เจี๊ยบอยากหาหน่อไม้ อันนี้คือความอยากหาของเจ้าของ ความสะเพร่าเนาะค่ะ บ่โทษอีหยังเนาะค่ะ อาจจะเป็นกรรมของเจี๊ยบที่ต้องเจ็บตนเจ็บโตเนาะ กะไปมื่นน้ำตกเนาะค่ะพี่น้อง ดีบ่ตกลงมาตายเนาะค่ะ คาง่าไม้พอดี บ่ซั้นกะสิมื่นลงมาจั่งซี้ตายพอดีพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่ายังมีบุญอยู่เนาะที่เฮ็ดไว้ ซอยดึงเฮาไว้บ่ให้ตาย กะอันนี้ประมาณนี้ล่ะค่ะ เจี๊ยบกะเจ็บข้อมืออยู่ ถ้าเจี๊ยบหายเจ็บข้อมือ ปู่องค์ดำเจี๊ยบจะเป็นคนปั้นเองเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็สิรำบวงสรวงถวายท่านปู่เองเนาะค่ะ เดี๋ยวรอข้อมือเจี๊ยบเจ็บก่อน แค่หักมือรำจั่งซี้เนาะพี่น้อง แค่หักมือรำจั่งซี้ เจี๊ยบก็เจ็บล่ะ เนี่ย แค่เฮาหักมือจั่งซี้ แค่นี้ เจี๊ยบก็เจ็บข้อมือละ ตรงเนี้ย บ่สามารถรำได้หรือว่าเฮ็ดหยังได้เนาะ รอข้อมือหายก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะบอกบุญพี่น้องอีกทีเนาะค่ะพี่น้อง กะท้ายคลิปนี้เนาะค่ะ กะบ่มีหยังหลายเนาะค่ะพี่น้อง กะขอบคุณทุกๆ คนเนาะค่ะ FC ทุกๆ คนที่ติดตามใน YouTube แล้วกะในเพจเนาะค่ะ ขอให้อยู่นำกันโดนๆ เนาะค่ะ สร้างบุญสร้างฐานบารมี แล้วกะเป็นสะพานบุญไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ขอให้มื้ออื่นพรุ่งนี้เช้าเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องตื่นเช้ามาก็ขอให้พี่น้องหวิดทุกข์หวิดโศก มีโชค มีลาภ คิดสิ่งใดก็สมมุ่งมาดปรารถนา ที่สำคัญก็คือ อย่าให้มีศัตรูหมู่มารหรือสิ่งบ่ดิบบ่ดีเข้ามาก้ำกายพี่น้องเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง ร่ำรวย วิดหนี้วิดสิน ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณค่ะ